สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มากู้ข้าวเนาะค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับอีคิว
เลิกบังเข้าสี
มากู้ข้าวที่ตากไว้เมื่อวานเนาะค่ะ มันแห้งแล้วเนาะค่ะ
แดก
ฝนก็สิตกแล้วค่ะ พี่น้องเอ้ย
เด้แล้วฟ้าเด้
อืม
เด้สอบสอง
กู้เข้าหนีฝนพี่น้อง ฝนที่ห้ามเข้าแล้ว
คุณเนาะค่ะ มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วเนาะค่ะ
เด้ละทนเด้
มันข่าวแล้วมันจะถึงเลือดนะ
อาตาล
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเอ้ย
<laughs> น้องอีคิวเพิ่นก็มาซอยหรือมาวนก็บ่จักเนาะค่ะ มาซอยหรือมาวน
เข้า
หืม
เปิด เยอะออก
ที่ได้พอสิบสอบอยู่อันนี้
ตัวเลยเนาะ
เนาะเลยเนาะ
ได้จักสอบอีคิวอยู่ในนี้
สองสองสี่
ได้สองสอบสี่สอบ
ท้องท้องสี่คือกันเลย
ทองสูตรคูณเป็นได้ติ
ทางอื่นไม่เกี่ยวข้องหรอกพี่น้องเอ้ย
สอง สองหนึ่ง
เอ็ดซอยโลล่ะแม่ เอ็ดเป็นอยู่
เออ
หืม จับกระสอบซอยโลเป็นอยู่บ่
อืม ปักข้าว
ไม่ได้ไต่ไปแดดไปเข้านี่
บ่เลยแม่ที่ไปสู่ไว้อยู่เฮือนขวัญนะทั้งคุณนะทั้งบนห้องหน้าห้องน้ำมันนะ แม่ไปที่ไว้หั่น มันแห้งดอกรุ่นนี้นะ
เอ้ามันคือแดดดีอยู่
มันพอเก็บอยู่ดอก มันพอเก็บแต่งามแดดทำมาผึ่งจักหน่อย
มันคือแดดดีอยู่สองมื้อล่ะ จับกระสอบให้โลเร็วๆ
เด้อจัดมีเด้อ
โอ้ยใช้งานได้อยู่บ่เนาะ
โอ้เก่งเก่งเก่ง
ซอยเวียกซอยงานได้อยู่บ่ยังเป็นบ่าวปานนี้แล้ว
ถามมันอย่างนี้มันได้อยู่บ่
เอาไปดีๆ
วันนี้สิพัน
อยู่คนเดียวแล้วสว่างสว่างมันหันมิดจ้อยน้อย นั่งเล่นคนเดียวงอมงอมอยู่
โอ้ เป็นตาให้กินข้าวน้ำหลายๆอยู่ตัวสันนี่เนาะ
เอาตอกมา
เอ็ดซอยได้อยู่
อ่าแนวมัดแนวมัดในตีนในตีน อ่า
มันก็เก่งปานนี้ตัวไอคิว แน่น่ะ
เพื่อใส่ อามา ไปไม่สอบสอง
หืม เม็ดฝนลงแล้วเด้
หันหลังตกแล้ว บอกว่าขนาดลูกขนาดลูก
นี่เนาะค่ะพี่น้องฝนตกห้ามเนาะค่ะเก็บหมดแล้วซะ ได้หูขึ้นล้นเวิร์ดเลยเนาะค่ะ ยังไม่ได้กรอกใส่กระสอบเลยเนาะค่ะ
โอ้ลุกลุกลุกพี่น้องฝนตกครับผม
ฝนตกห้าม โอ้ย ว่าสิไม่ได้ตายอีกก็ได้ตายอีกแล้วค่ะฝนตกห้ามแล้ว
มันมาแป๊บเดียวพี่น้องไอ้ฟ้าห้องกึ้มมาเดียวบาดเดียวห้องตกเลย
เก็บนั่นกับเก็บนำกับบ่ทัน ค่ะ คลิปนี้กับผมมีอย่างมากมายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องหนุ่มบ้านนาด้วยด้วยค่ะ
สวัสดีครับเก็บเข้านี่คนพี่น้อง
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย